อะไรรอบนี้ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อนทุกคน โอ้โห สล็อตแปรสวยใช่ไหม ได้รางวัลก้อนโตด้วย นี่แหละ นี่แหละครับ
คำเตือน ไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สิบสาม อี ที ยาร์ดครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม สำคัญสุดเลย คอมเมนต์ให้ด้วยกราบนะครับผม มา battle แล้ว อีก ไอ ดี หนึ่งมีตังค์เติมแล้ว <laughs> มาเล่นกัน โอ้โหน่าเขินว่ะ มาเล่นเลย อย่าได้เสียเวลา เดี๋ยวจะเล่นเทคนิคกระโดดเบ็ดนะครับ มาดูกันว่าใครแม่งจะไป โอ้โห นัดแรก โอ้โห ทั้งคู่เลย ได้คู่เลย สุดๆเลย อ่ะ แต่ก่อนหน้านี้ขออนุญาตพูดก่อนนะครับว่าผู้ใหญ่ใจดีบอกมาแล้วทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทิร์นโอ้โหแป๊บหนึ่งออกสองรอบติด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 กันเลย สุดยอดยี่สิบแล้วมึงให้ดีจัง แนะนำเลย เล่นน้อยๆจริง น่าจะดี โอเค มาพูดต่อคราวนี้ไม่หยุดละ ผู้ใหญ่ใจดีบอกมาแล้วนะครับ ว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำไม่ติดเทิร์นนั่นหมายความว่าหนึ่งบาทสามารถฝากเข้าถอนออกทำได้ตามสะดวกเลยครับ อยากเล่นเกมใต้คลิปมีไลน์อยู่ทักมาในไลน์เพิ่มเพื่อนเราร่วมสนุกไปด้วยกันได้ครับ อย่าลืมนะครับ พิมพ์ให้ครบมีแอดนำหน้าด้วย โอเค มาเมื่อคุณดูถึงตรงนี้นะครับ คุณจะได้รับสิทธิพิเศษสองอย่าง หนึ่ง เข้ากลุ่มกิจกรรม ในกลุ่มกิจกรรมมีของรางวัลให้คุณมากมายครับ สอง สูตรสล็อตครับ จากนี้ไปการเล่นสล็อตของคุณจะมีแนวทางแล้ว อยากเล่น อยากได้ อยากมี ฟรีๆเลย ใต้คลิปมีลิงก์อยู่ คลิกเข้าไปในลิงก์ ลองเข้าไปขอดูก่อนครับ ไม่ต้องซีเรียส ไม่มีอะไรเลย มาดูกันต่อ ก็อย่างที่ลุงเคยพูดนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะ เอ่อเขาเรียกอะไรวะ เดี๋ยวนะ ตื่นเต้น <laughs> ไม่ได้เล่นสองสองจอมานานแล้ว <laughs> เอ่อ อย่างที่ลุงบอกครับว่า ว่าอะไร กูตื่นเต้น อ๋อ เรื่องกระโดดเบ็ด ก็คือเดี๋ยวลุงจะเล่นกระโดดเบ็ดนะ แต่ปกติทำจอเดียวลุงจะเล่นประมาณ แปดสิบ ครั้ง แต่ลุงเล่น แปดสิบ ครั้ง น่าจะไม่ดีแน่ ก็เลยเอาแค่ ห้าสิบ แล้วเดี๋ยวก็กระโดดเบ็ดไปอีก ห้าสิบ ประมาณนี้ มาลุ้นโบนัสต่อ มา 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 โอ้โหหลุดไปนิดเดียว มาแล้ว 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 โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โคเวอร์สี่แฉก ผมได้แล้ว สมบัติผู้จิ๋วได้โคเวอร์สี่แฉก ครั้งแรกของผมเลยนะ ดีใจกับผมด้วย ผมไม่เคยได้มาก่อน ตึงตึงตึง อ๋อ ไม่กด อืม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  เฮ้ยโมโหแล้วนะ เอา ชิส อืม ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับจังหวะนี้อย่างที่บอกเฮ้ย scatter จะเข้าเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นและและ ไม่เข้าโถ ปัดโท สมบัติผู้จิ๋วสุดยอด เอ็กซ์ สิบเต็ม เต็มหน้าจอนี่ได้เคเคสวยอีกแล้วโอ้โหโอ้โหเจ็ดร้อยยี่สิบไม่น้อยนะคุณ โอ้โห สุดยอด พระเจ้าไม่น่าเชื่อ คุณครับ ตอนนี้ผมได้รางวัลก้อนโตมาแล้วสมบัติผู้จิ๋วโอ้ยแปดร้อยห้าสิบสี่ สุดยอดไปเลย พูดก่อนที่รางวัลจะจบอีกเขินเลย รู้ไงเป็นคนที่รู้ล่วงหน้า ตึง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  อืม อ่ะนิดเดียว นิดเดียว บ้า โอ้โห ยังไม่เข้าอ่ะ ไม่เป็นไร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 รอบนี้ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนทุกคน โอ้โหสล็อตแปะสวยชิบหาย ได้รางวัลก้อนโตด้วย นี่แหละ นี่แหละครับที่สุดของที่สุดของที่สุดของที่สุดจริงๆสี่ห้าร้อยสี่สิบ ชื่นใจ เห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจนะลูกหลานแต่ละคน และตอนนี้ นั่งดูรูปผู้หญิงอยู่ หลานน่ะ น่ารักอะเนาะเด็กมัธยมเด็กมหาลัยมันน่ารักเออลุงก็ดูไปเรื่อยไม่มีอะไรหรอกโอ้ รักเหมือนลูกเหมือนหลานไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานก็รัก เออยังไงก็ได้ บอกเลย อืม <coughs> อีกสิบครั้งครับสำหรับพูดจิ๋วเดี๋ยว แปะก็จบแค่นี้แล้วเดี๋ยวก็ อะไรนะ <laughs> กระโดดเบ็ดมันจะเหมือนเดิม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 มามา เจ็ด อืม ไอไอไอ I love you แป๊บนึงกินยาธาตุน้ำขาวก่อนโอ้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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สองร้อยไปเลย สองร้อยไปเลย บัตโท มามา เราก็ทำการกระโดดเบ็ดกัน ได้สิบแทงสองร้อยได้สิบ มึงเอ้ยกูจะร้องไห้สองร้อยได้แปดสิบ โอ้โหเออมันเท่าทุนก็ไม่ดี โอ้ยกูจะร้องไงเนี่ย เฮ้ย แมวนะ อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมอ่ะเดี๋ยวไวแถวสองและอดแดกงงมากงงชีวิตสุดๆมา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 เดี๋ยวมันต้องมีจังหวะช็อตเด็ดช็อตเด็ดกีฬาดังเฮ้ย อืม เสียงนึกว่าจะดีเว้ยไม่มีอะไร สั่นทีเดียว โอ้โห กระโดดแล้วโอ้โหจังหวะจังหวะนรกว่ะ อาจจะเป็นจังหวะที่ ลุงกระโดดไม่ดีมั้ง โอ้ย เจ็บกระจ้องใจโอ้ยเจ็บกระจ้องใจ เจเออเออขอหน่อยเคป่ะ เคกลางเคทอสองอืม ไม่รู้จะลุ้นยังไง รู้แต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยใจ อืม ตึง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  อืมสองร้อยสี่สิบเองเหรออืม เอ้าคุณพระ เหลือหกหรอหกพันกว่าโอ้โหได้สองพันสี่ โอ้โห โอเคเฮ้ยเมื่อกี้เห็นป่ะครับสวัสดีผู้จิ๋วกับแปะ พอออกปุ๊บออกพอๆกันเลยเออแปลกเว้ย หรือนี่อาจจะเป็น สัญญาณอะไรบางอย่างก็เป็นได้ ไม่ใช่ <laughs> ไม่เกี่ยวเกี่ยวเลยมา โอ้ยสิบ สามร้อยหกสิบอ่ะก็ยังดี และโอ้โห สมบัติพุทธจิ๋วมันยังไง ไหนบอกสิอาการมันเป็นยังไง เอาแล้วแปะแปะเข้าโบนัสเข้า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  หมดแรงว่ะ สี่พันแล้วว่า วัดผู้จิ๋วสี่พันแล้วฟังกูนะกูเพิ่งเติมเข้าไปแล้ว มึงทำอย่างนี้มันไม่ได้ เอ้ย เออ มันดี นะนะดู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 ช็อตนี้ แปดร้อยแปดสิบก็ยังไม่เยอะนะครับ ไม่เท่าไหร่ เรียกว่าไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอไปได้ เอ้าลุ้นสิบสามกับสิบห้าครั้ง เป็นไปได้เว้ย เป็นไปได้เว้ย ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด เอ้า ได้ไว้แถวสองด้วย มา ขอเต็มเต็มว่ะ เต็มเต็มเออพันสองต้องยังไง ปะโธ่ โอเค เหลืออีกสี่พันครับ สมบัติผู้จิ๋ว ตึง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  โอ้ยติดโบนัสให้หน่อยเถอะ แค่โบนัสน่ะห่วงอะไรวะ ใจป่ะทุกคน ก็แค่โบนัสเปล่าวะ เฮ้ยช่วงนี้โควิดระบาด เออรอบแรกก็บอกโควิดระบาด รอบสองเห็นไหมรอบสองอะไรระลอกใหม่ รอบสามระยะสามนี่กูต้องจำไหมอ่ะมันจะออกสอบไหมอ่ะดีนะจบจากโรงเรียนมาหลายปีแล้ว นี่ถ้าออกสอบตายสอบไม่ได้ อันนี้คือการระบาดของโควิดอะไรคะนักเรียนหนึ่งระลอกใหม่ครั้งที่สอง สองระยะที่สามครั้งที่หนึ่ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยกูจะตอบยังไง โอ้โห งงมากกับเรื่องแค่เนี้ย มึงจะไปสร้างอะไรก็ไม่รู้อะสร้างวาทกรรมแปลกๆงงไปหมดเลย อ่ะสองครั้งครับเท่ากันเลยครับมาลุ้นสองครั้งสุดท้ายของสล็อตแปะและสมบัติผู้จิ๋วทุกคนครับเราลุ้นด้วยกันหนึ่งครั้งครับและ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 โอ้โหยังได้อยู่เดี๋ยวเราหมุนครับเราหมุนไปพร้อมๆกัน และครั้งสุดท้ายครับผมจัดมา โอเคครับจบลงแค่นี้สวัสดีครับ
ครอบครัว Family สิบสาม อี ที ครับ สิบสาม อี ที Station สายซื้อ free spin ค่ายเกม พี จี ครับ สิบสาม อี ที ยาปั่นเกมค่าย พี จี ช่อง สิบสาม อี ที โรม เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ สิบสาม อี ที แอล เอส จี Gamer เกมไฮโลน้ำเต้าน้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ